ทุกคนมาไตปลาสะตอดอง ทุกคนอิงถ่ายคลิปที่สองแล้วนะนี่ เมื่อเช้าอิงไปกินยำมาม่า เมื่อเช้าจัดยำมาม่าให้เพื่อนคนนั้น ตอนนี้จัดแกงไตปลา ทุกคน อิงกินรอบสองแล้วนะอิงมาจากวัดเห็นไหมสุด เปียกหมดฝนตกทุกคน ฝนตกอิงขับรถมาจากวัดเปียกแบบ หมดสภาพ ทุกคนไม่มีนะสตอสดอิงไปหาซื้อแล้วไม่มี ไม่รู้อิงไม่รู้จักที่ซื้อทุกคน อิงเลยไปซื้อสตอดองมา ขวดนี้สามสิบห้าบาท ลองชิม เชื่อไหมว่า เป็นการกินสตอครั้งแรกของอิงนะ แล้วก็เอาน้ำมาเทกัน อิงเทน้ำทิ้งอิงกินไม่เป็นนะ ทุกคนเป็นการกินสตอครั้งแรกของอิงนะในชีวิต คอยดูอิงจะ คอยดูอิงจะกินได้ไหม อิงไม่เคยกินสตอนะทุกคน ลองครั้งแรกในชีวิต ไออิงซื้อไก่ทอดด้วย ไก่ทอด เห็นไหมไก่ทอด ร้านตรงนี้ทุกคนร้านที่เขา ชื่อร้านอะไร ร้านหัวโค้ง ชื่อร้านชื่อร้าน ขนมจีนอะไร ขนมจีนหัวโค้งขนมจีนหัวโค้งชื่อร้านอิงจะมาลองชิม ผักไอ้นี้ผัก อิงจานให้แล้วนะเนาะ เพื่อนคนนั้นที่ขออิงมาแกงไตปลา กับสตอ ที่จะลองกินสตอครั้งแรกในชีวิตจริงๆไม่ได้พูดเล่น อืม อืมแซ่บ แซ่บสตอ ครั้งแรกในชีวิต นี่ไม่ได้พูดเลยนะ ครั้งแรกที่อิงกินสตอ ถ้าทุกคนอยู่ลาวัยจะรู้จัก ร้านนมนมจีนหัวโค้ง มากินกับอิงนะ อืม ฝนตกทุกคนอิงเปียกฝน เดี๋ยวลองกินผักอันนี้ เขาเรียกผักอะไร ผักเม็ก คนทางอีสานก็กินนะเนี่ยทุกคน อืม อร่อย อร่อยจังหู้ อืม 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 กินคอไก่ดู คอไก่ทอด อิงชอบกินคอไก่ทุกคน ชอบกินเหมือนอิงไหม อิงชอบกินหัวไก่ ร้อยร้อย จัดไปสี่เม็ด <laughs> อืม อืม ทุกคนอิงอ้วนแล้วเห็นไหม อ้วนแขนใหญ่ <laughs> มีคนมามอง หาสตอเนี่ย อืม อืม ไข่ปลา ลองกินไข่ปลา เปียกมันอยู่ คนเปียก โอ้ ขอโทษทุกคน จบมากิน สตอดอง ขวดนี้สามสิบห้าบาทอิงไปซื้อ อิงไปซื้อที่ร้านข้าวแกง ร้านข้าวแกงปักใต้ อืม แซ่บอยู่นะทุกคนสตอดอง ผ่านอยู่ กินครั้งแรก อิงจะลดหุ่นแล้วนะ พรุ่งนี้ไม่กินข้าวเหนียว อืม ไปทำบุญมาที่วัดทุกคน ก็บุญมาฝากเพื่อนๆ อิงกินอิงกินพริกไม่ได้หรอกอิงเผ็ด เผ็ดเวอร์ แกงไตปลาเผ็ดเผ็ด เครื่องแกงใต้เนาะกิน คนอิงไปแล้วนะ เผ็ด ดูแขนอิงใหญ่มากอิงอ้วน อิงจะลดหุ่นแล้วทุกคน พรุ่งนี้ไปกินข้าวเหนียวแล้วนะ อิงซื้อไก่ทอด บอกว่าจะลดหุ่นไก่ทอดเป็นกระตัก อิงเอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคน ไปทำบุญมาจัดให้แล้วด้วยตามคำขอ เมื่อเช้ากินยำมาม่ากับข้าวเหนียวสองห่อ ตอนเที่ยงกิน แกงไตปลากับสตอดอง บ๊ายบายทุกคนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข คิดถึงเพื่อนๆทุกคน